สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ออกมานานะครับ เบิ่งนานะครับผม ดำแล้วครับนี่ ตัวนี้ดำแล้ว ดำนาแล้วครับ เห็นบ่ครับ ฟังเสียงน้ำไหลครับผม เห็นน้ำไหลบ่ น้ำไหลออกจากหม่องนาข้าวนะครับ ที่ดำแล้วนะครับ หรือปักดำแล้วนะครับ น้ำมันไหลครับ นี่ก็ข้าวหว่านครับ ทางพุ้น ไฮ่นู่นข้าวหว่านครับ แต่ไฮ่นี่นะครับ ไฮ่นี่ดำเอานะครับผม น้ำก็ไหลออกครับ ไหลออกจากนาที่ดำนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็ฟังเสียงอยู่ไฮ่อยู่นาครับผม <coughs> ฟังเสียงเขียด เสียงเขียดจะนาฮ้อง เสียงน้ำไหล เสียงเขียดจะนาฮ้องครับพี่น้อง พามาเบิ่งนะครับ อยู่ข้างนาก็มีต้นไม้นะครับผม บ่ว่าจะเป็นต้นผักกระเฉดนะครับผม ต้นผักกระเฉดเนาะ <coughs> เห็นบ่พี่น้อง มีเสียงเขียดจะนาฮ้องก็มีนะครับ ทางนี้ก็บ่ทันได้ดำนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับผม <laughs> พุ้นน่ะนา นานะครับ ออกมานา มาให้พี่น้องเบิ่งธรรมชาตินะครับผม ว่าจะจั่งใดครับ หม่องนี้ก็บ่ทันได้ดำอยู่ครับผม หม่องนี้ครับ ยังเป็นน้ำอยู่ครับ บ่ทันได้ดำ ก็ออกมาให้พี่น้องชมธรรมชาติเบิ่งครับผม ว่าจั่งใดครับ เบิ่งไปพุ้น ชมธรรมชาตินะครับพี่น้อง มีทั้งเสียงเขียดนะครับ เขียดจะนาฮ้อง หลายๆ ครับ ธรรมชาตินะครับผม ให้พี่น้องได้ชมธรรมชาตินะครับ ว่าพี่น้อง ธรรมชาติอีสานบ้านเฮา ก็วิธีการทำนานะครับพี่น้อง เอามาให้เบิ่งกล้านะครับผม กล้าที่ตกไว้ดำนะครับผม ให้เบิ่งครับกล้า อันนี้จะให้เบิ่งแถวๆ นี้ก่อนครับ มีต้นไม้ครับผม ต้นไม้ ต้นกฐินณรงค์ ต้นดู่นะครับ ต้นกฐินณรงค์และต้นดู่ครับผม <coughs> ไม่ เดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่งกล้านะครับ นี่ครับพี่น้อง กล้างามแล้ว กำลังสิ อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะหลกดำครับ นี่ครับกล้า อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะได้หลกดำแล้วครับ กล้างามแล้ว ใส่ปุ๋ยเขียวอุ้มหุ่มอยู่ครับพี่น้อง กล้างามแล้ว กล้างามแล้วพี่น้อง เห็นไหม อีกอาทิตย์หนึ่งก็สิไถนาพวกนี้แหละครับ ไถนาพวกนี้ดำครับ สิไถนาพวกนี้ละดำ กล้า เพราะว่าตกไว้สิดำครับพี่น้อง มักคลิปของผม หรือว่าการถ่ายทอดธรรมชาตินะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ผมจะถ่ายทอดวิถีบ้านเฮา อีสานบ้านเฮานะครับ ถ่ายทอดท้องไร่ท้องนาอีสานบ้านเฮา มาให้ผู้ที่ไปเฮ็ดงานต่างแดน เฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดไกลๆ นะครับ ที่คิดฮอดบ้าน คิดฮอดความเป็นอยู่อีสานบ้านเฮานะครับ คิดฮอดการดำรงชีวิตชาวนานะครับผม แบบดั้งเดิมนะครับว่าจั่งใดนะครับ ก็ขอพี่น้อง คันมักคลิปผมก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม จั่งใดก็ผมขอฝากไว้นะครับผม ฝากในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องนะครับ ให้ซอยกันดันนะครับผม ซอยกันติดตามครับผม ผมก็จะขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ